มาดูตำลาวกันครับผมครับ ตำลาวที่ผ่านมา เอ่อ อะไรนะ สี่ อะไรล่ะ สี่สามไม่ใช่ สาม ห้าหนึ่ง สี่สามนะฮะ ก็มา ทั้งสี่แล้วก็ห้านะฮะ <coughs> ที่ผมบอกว่าไม่ฟันเพราะมันเด่นทั้งสี่ทั้งห้านะครับ เอ่อก็ ห้าหนึ่งมาครับผม มาดูของวันนี้นะครับสูตรจะเดิน ดีเหมือนนอยไหมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ ยอดดูยี่สิบ หกสิบ เอ่อตำลาว ตำลาว ไม่ใช่สิหนึ่งพค หกเจ็ด เอ่อ เด่นวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเด่นนะครับแต่ไม่เด่นมาก นะครับ อ่าอย่าง อันเนี้ยผมบอกว่าเขาเด่น เขาเด่นอ่า เขาเด่นมากนะฮะ แต่วันนี้ก็เด่นแต่ไม่เด่นมากนะครับ ที่เด่นเนี่ยหกกับเจ็ด หกจะเด่นกว่า แล้วอีก เด่นอันนึง ก็คือรองนะฮะ รอง รองตัวนี้ อันนี้คือวินนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะวินให้พี่น้องดูก็ได้ครับพี่น้องบางท่านบอก วินเลขให้แน่ นะครับ หนึ่งสองหนึ่ง สาม ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ถ้าอย่างเอาตัวเด่นกับตัวรองมารวมกันก็จะได้ เนี่ยฮะ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงนะครับวันนี้ไม่เด่นมากนะครับวันนี้ไม่เด่นมาก นะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ถ้ามา ตามตัวที่เด่นสุดนะฮะหก ก็จะมีแค่ หกหนึ่งหกสอง หกสาม หกเจ็ด หกแปด นะครับ อันนี้คือ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ตามสูตรนะครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมครับ ครับเน้นย้ำครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงครับ เออหรือว่าดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิง พี่น้องเขาก็เลยไม่อยากดูพี่น้องบอก ไม่อยากขำ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับ